ต่อไปนี้ ขอให้ทุกคนจงตั้งใจฟัง การฟังให้มีสติ กำหนดรู้จิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำเหมือนเหมือนกับว่าไม่สนใจกับเสียงที่เข้ามาทางหู แต่ว่าให้มีสติ สัมปชัญญะกำหนดจดจ้องอยู่ที่จิต ของเราเอง ความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ที่นั่น ให้มีสติกำหนดรู้ไว้ที่นั่น เมื่อกายกับใจยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ เราเพียงแต่กำหนดรู้จิตของเราอย่างเดียว ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จิตเขาจะรับรู้ รับรู้เองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะรู้ อันนี้คือความเป็นไปตามธรรมชาติ ของกายและใจ ของมนุษย์ทั้งหลาย ในขณะที่เราฟัง ให้ตั้งใจให้แน่วแน่ว่าเรากำลังปฏิบัติสมาธิ เพราะการทำสมาธิคือการทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก จะเป็นอะไรก็ได้ เมื่อเรามีสติระลึกรู้อยู่ที่จิต รู้ เป็นพุทธะ ซึ่งออกมาจากคำพูดคำที่ว่าพุทโธ พุทโธแปลว่าผู้รู้ เมื่อผู้รู้ได้มาฝึกอบรม ด้วยวิธีทำจิตให้มีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก สติสัมปชัญญะดีขึ้นจะกลายเป็นผู้ตื่น คือเราจะมีสติระวังอยู่ตลอดเวลา เมื่อสติผู้ตื่นมีพลังแก่กล้าขึ้นก็จะกลายเป็นผู้เบิกบานแช่มชื่น ไม่เศร้าสร้อยหงอยเหงา เป็นการสร้างพลังจิตให้มีความเข้มแข็ง เมื่อเราสามารถสร้างพลังจิตให้มีความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของจิตของเรานั่นแหละ จะพยุงกายให้มีความแข็งแรง มีสุขภาพสมบูรณ์ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องฝึกจิตให้มีพลังงาน ตามอุบายวิธีต่างๆ นักเรียนได้ฝึก จิตให้มีสติมีพลังงาน ตั้งแต่ในห้องเรียนอยู่แล้ว ไม่เฉพาะแต่จะมานั่ง ทำสมาธิภาวนาในขณะนี้เท่านั้น เมื่อตาเห็นรูปเรามีสติ หูได้ยินเสียงเรามีสติ จมูกได้กลิ่นเรามีสติ ลิ้นรับรู้รสเรามีสติ กายถูกต้องสัมผัสเรามีสติรู้ตัว เวลาจิตคิดนึกถึงสิ่งใดเรามีสติ ดังนั้นเมื่อท่านผู้ใด ตั้งใจปฏิบัติดังที่กล่าวมาแม้ในห้องเรียน เราก็ได้ฝึกสมาธิมาแล้ว เพื่อจะให้นักเรียนทั้งหลายนำไปปฏิบัติ เวลาพวกเธอเข้าห้องเรียนมีอาจารย์มาสอน ให้มองจ้องไปที่ตัวอาจารย์ ส่งจิตไปที่ตัวอาจารย์ อย่าให้สายตาและจิตไปอื่น ให้จดจ้องอยู่ที่ตัวอาจารย์ตลอดเวลาที่อาจารย์สอน ขยันปฏิบัติต่อเนื่องกันทุกชั่วโมง ที่มีอาจารย์มาสอน หรือนอกจากเวลาอาจารย์สอนเราก็มีสติ ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนรับทานทานดื่มทำพูดคิดให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เราก็ได้ฝึกสมาธิอยู่ตลอดเวลา แล้วจะทำให้พลังทางจิตของเรามีสติสัมปชัญญะเด่นชัดขึ้น แม้แต่นักเรียนได้ทำกายบริหารเมื่อสักครู่นี้ ทำด้วยความมีสติ ก็ได้ชื่อว่าได้ปฏิบัติสมาธิเหมือนกัน สมาธิไม่เฉพาะแต่จะมานั่งหลับตาท่องคาถาอาคมพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอ อันนั้นมันเป็นวิธีการส่วนหนึ่ง แต่สำหรับนักเรียน นักศึกษาครูบาอาจารย์ ควรจะได้พยายามฝึกสมาธิตามวิธีดังที่กล่าวมา แม้ในขณะที่คุณอาที่อาจารย์ไปยืนหน้าห้องก่อนที่จะเริ่มทำการสอน ถ้าหากไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่จนเกินไป จะกล่าวเตือนนักเรียนในห้องเรียน ว่าให้นักเรียนทุกคนมองจ้องมาที่ตัวข้าพเจ้า ส่งจิตมารวมไว้ที่ตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะถ่ายทอดพลังจิตและวิชาความรู้ให้พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงตั้งใจรับพลังจิตและวิชาความรู้จากข้าพเจ้าอย่างตรงไปตรงมา อย่าบิดพลิ้ว มีอะไรก็สอนไปสอนไปแล้วเตือนไปเป็นระยะระยะ ในทำนองนี้ถ้าปฏิบัติต่อเนื่องกัน ทุกวันทุกชั่วโมง เราจะได้สมาธิในการเรียนในห้องเรียน อันนี้คือวิธีปฏิบัติสมาธิให้สัมพันธ์กับการเรียนการศึกษา นอกจากที่เราจะทำสติในขณะที่เรียน แม้ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิด ให้พยายามมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เวลานอนลงไปจิตมันคิดอะไรปล่อยให้คิดไปแต่ให้มีสติตามรู้ความคิดไปจนกว่าจะนอนหลับ ถ้าปฏิบัติต่อเนื่องกันทุกวันทุกวัน เราจะได้สมาธิในการนอน พอเกิดความหลับลงไป จิตจะนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเรานอนไม่หลับ เพราะจิตมันตื่นอยู่ แต่แท้ที่จริงในขณะนั้นส่วนกายของเราได้หลับและพักผ่อนอย่างเต็มที่ กายที่ได้พักผ่อนในขณะที่จิตมีสมาธิ <coughs> จะรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ เลือดลมในร่างกายจะหมุนเวียนกันอย่างคล่องตัว เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วจะไม่รู้สึกเมื่อยขบ ลุกจากที่นอนแล้วก็ยังจะรู้สึกว่ากายเบาจิตเบา อันนี้ผลประโยชน์ที่เราจะมองเห็นได้ง่ายๆ คนเราทุกคนจำเป็นจะต้องฝึกสมาธิเพิ่มเติม เพิ่มเติมสมาธิที่เรามีอยู่แล้ว ตั้งแต่เรายังไม่รู้ว่าเรามีสมาธิ ไม่ว่าเราจะทำอะไรทั้งสิ้น เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวและคุ้มครองจิตของเราให้มีความแน่วแน่ ต่องานในหน้าที่ ในการทำการพูดการคิดตลอดเวลา เราก็ได้ฝึกสมาธิอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ในฐานะที่ ครูอาจารย์และนักเรียนทั้งหลาย ได้ตั้งใจมาฝึกฝนอบรมสมาธิ จึงจำเป็นจะต้องกล่าวเรื่องความเป็นไปของจิตในสมาธิพอสังเขป เมื่อเราตั้งใจปฏิบัติสมาธิ จะกำหนดรู้จิตของเราเฉยอยู่โดยไม่ต้องนึกถึงอะไรก็ได้ จะภาวนาพุทโธก็ได้ ภาวนาสัมมาอรหังก็ได้ ภาวนายุบหนอพองหนอก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยใจที่แน่วแน่ ด้วยใจศรัทธาเชื่อมั่น ในตัวเอง และอารมณ์ที่เรากำลังกำหนดภาวนาอยู่ ว่าสามารถจะนำจิตของเราให้เข้าไปสู่ความสงบคือสมาธิ เมื่อเป็นเช่นนั้น ในเมื่อเราเกิดศรัทธาเชื่อมั่น ความภาคเพียรพยายามก็ย่อมบังเกิดขึ้นคือวิริยะ เมื่อมีวิริยะความภาคเพียรสติความตั้งใจ หรือความระลึก อยู่ในหน้าที่ที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ก็จะปรากฏเด่นชัดขึ้น เมื่อเรามีศรัทธาวิริยะสติจิตก็เกิดความมั่นคง คือความมั่นใจต่อการปฏิบัตินั่นเอง เมื่อจิตมีความตั้งมั่นหรือจิตมีความมั่นคง จิตไม่ฟุ้งซ่านกระสับกระส่าย หรือส่ายแส่ไปในทางอื่น มุ่งตรงต่อการปฏิการกำหนดรู้จิตอยู่ตลอดเวลา ปัญญาก็ย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น เราปฏิบัติสมาธิแล้วเราก็ได้พลังงาน พลังคือศรัทธาพลังคือวิริยะพลังคือสติพลังคือสมาธิพลังคือปัญญา เมื่อพลังทั้งห้านี้มีพลังพร้อม จิตย่อมสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ มีสติสัมปชัญญะรู้พร้อมอยู่ที่จิต แล้วจิตก็จะเกิดมีปัญญา เมื่อจิตมีพลังงานแล้วก็เกิดปัญญาคือความคิด ความคิดอันใดที่เรามีสติรู้ทันความคิด ความคิดอันนั้นคือสมาธิปัญญา หมายถึงความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเองแต่เรามีสติกำหนดตามรู้อยู่ตลอดเวลา ทีนี้ในขณะที่เราบริกรรมภาวนาก็ตาม หรือกำหนดรู้จิตเฉยๆก็ตาม หรือเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นอารมณ์ในการปฏิบัติก็ตาม เมื่อจิตสงบตั้งมั่นลงเป็นสมาธิคือมีสมาธิอ่อนๆ ซึ่งมันจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกว่ากายเบาจิตเบา <coughs> กายสงบจิตสงบ แล้วในช่วงนี้จิตจะรู้สึกสว่าง มีปีติมีความสุข แล้วก็มีความเป็นหนึ่งคือจิตรู้อยู่ที่จิต ในช่วงนี้ถ้าหากว่าจิตสว่างแล้วส่งกระแสออกไปข้างนอก จะมองเห็นภาพนิมิตต่างๆอันเป็นมโนภาพปรากฏขึ้น เช่นภาพคนภาพสัตว์ หรืออะไรต่างๆแล้วแต่จิตของเราจะปรุงแต่งขึ้นมาเป็นมโนภาพ ช่วงที่เรามีสมาธิอ่อนๆพอจิตนึกถึงสิ่งใดขึ้นมาจะกลายเป็นมโนภาพขึ้นมาทันที เมื่อจิตมีมโนภาพเกิดขึ้น นักปฏิบัติควรจะได้กำหนดรู้จิตของตัวเองเฉยอยู่ อย่าไปสนใจกับนิมิตนั้นๆ ถ้าหากว่าไปสนใจกับนิมิตนั้นๆเกิดเอะใจ หรือตกใจสมาธิจะถอนภาพนิมิตจะหายไป เพราะฉะนั้นทางปฏิบัติให้กำหนดรู้จิตเฉยคล้ายๆกับไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นๆ บางทีถ้าหากว่าสมาธิมีพลังแก่กล้าดำรงมั่นอยู่ได้นาน บางทีจิตอาจจะส่งกระแสไปล่วงรู้สิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นด้วยตา เช่นมองไปทางบ้านเห็นคุณพ่อคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ เห็นน้องๆกำลังเล่นกันอยู่อะไรทำนองนี้ ก็สามารถที่จะมองเห็นได้ หรือบางทีจิตของเราอาจจะไปติดนิมิต เมื่อไปติดนิมิต จิตก็จะละทิ้งฐานเดิม แล้วก็เดินไปกับนิมิตนั้นๆ นิมิตก็คือมโนภาพนั่นเอง เมื่อเดินไปกับนิมิตนั้นๆบางทีนิมิตนั้นจะพาเราไปเที่ยวนรกไปเที่ยวสวรรค์ หรือไปเที่ยวชมป่าชมเขา ไปเที่ยวเมืองใหญ่ๆไปจนกระทั่งถึงประเทศนอกก็ได้ ถ้าหากสมาธิของเรามีความมั่นคง อันนี้เป็นทางหนึ่ง ที่จิตเป็นสมาธิแล้วมันจะมีอันเป็นไป ขอเตือนให้ผู้ปฏิบัติสมาธิพึงสังวรระวังไว้ เมื่อจิตของเราเป็นไปเช่นนั้นรับรองว่าไม่มีอันตรายใดๆเมื่อจิตเขาไปสุดช่วงแล้วเขาจะย้อนกลับมาที่เดิมคือมาหากายอีกนั่นเอง และทางที่จิตจะไปอีกทางหนึ่ง คือจิตอาจจะจับลมหายใจ แล้วก็ตามรู้ลมหายใจเข้ามาข้างในกาย มาสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย จิตสามารถจะมองเห็นอวัยวะต่างๆภายในกายทั่วหมด มองเห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกม้ามหัวใจตับปอดผังผืดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า และมองเห็นความหมุนเวียนของเลือดลม ลมเวียนขึ้นเบื้องบนลมลงเบื้องต่ำ หรือเลือดหมุนเวียนไปตามท่อโลหิตที่ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เราจะมองเห็นหมดจะรู้สึกว่า กายของเรานี่เหมือนเหมือนกับแก้วโปร่งใส ถ้าผู้ปฏิบัติมีจิตเข้าไปรู้อยู่ในท่ามกลางของร่างกายบ่อยๆจิตที่บริสุทธิ์สะอาดสามารถที่จะฟอกส่วนต่างๆของร่างกายให้เกิดมีความบริสุทธิ์สะอาด บางทีสามารถจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บภายในกายของเราให้หายได้ ถ้าหากว่าจิตเข้าไปนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายบ่อยๆเราสามารถที่จะตรวจโรคของเราด้วยพลังจิต ว่าอวัยวะภายในกายของเรามีส่วนใดที่บกพร่องหรือเป็นโรคอะไรอยู่ที่ไหน ขัดข้องที่ตรงไหน เราสามารถที่จะรู้จะเห็นได้ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากการปฏิบัติ บางทีเมื่อจิตเข้าไปสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย จิตสงบละเอียดลงไปละเอียดลงไปกายก็ค่อยจางไปหายไปหายไป ในที่สุดกายหายไปยังเหลือแต่จิตนิ่งสว่างสวัยอยู่เพียงดวงเดียวเท่านั้น ร่างกายตัวตนหายหมด ไม่มีอะไรเหลือ จะรู้สึกว่าในจักรวาลนี่มีแต่จิตของเราดวงเดียวเท่านั้นสว่างสวัยอยู่ อันนี้เป็นที่สุดของสมาธิขั้นสมถกรรมฐาน เอาพูดถึงเพียงแค่นี้ก่อน อีกทางที่หนึ่งอีกทางหนึ่ง ในเมื่อจิตไม่ส่งกระแสออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่เข้ามาในท่ามกลางของกาย จิตอาจจะกำหนดรู้อยู่เฉพาะที่จิต เมื่อจิตมามีสติกำหนดรู้อยู่ที่จิต จิตย่อมรู้ความเป็นไปของจิต ในบางครั้งจิตวิ่งไปหาลมหายใจ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ บางครั้งจิตนิ่งว่างอยู่เฉยๆก็ปล่อยให้ว่างอยู่ตามธรรมชาติ ในบางครั้ง จิตมีความคิดเกิดขึ้นก็ปล่อยให้คิดไปตามธรรมชาติ แต่เราให้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ทุกขณะที่จิตมีอันเป็นไป พอวิ่งไปหาลมหายใจก็รู้ ว่างก็รู้ เกิดความคิดมาก็รู้ ให้จิตของเราเดินอยู่ในสามจังหวะคือลมหายใจความคิดความว่างลมหายใจความคิดความว่าง ดูอยู่เฉยๆอย่าไปบังคับจิตให้สงบ อย่าไปแต่งอารมณ์ ปล่อยไปตามธรรมชาติจริงๆ แต่เราให้มีสติรู้ตัวอยู่ทุกขณะที่จิตมีอันเป็นไป อันนี้เป็นหลักปฏิบัติสมาธิตามหลักของธรรมชาติ ทีนี้ถ้าหากว่าจิตไม่วิ่งไปอย่างนั้น เขาก็จะมากำหนดรู้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียว อะไรเกิดขึ้นก็รู้อะไรดับไปก็รู้ อันนี้เป็นจิตกำหนดรู้จิต